ขัดหน้าฟอกหน้า มาร์กหน้าได้หมดค่ะ ทำแล้วน่าจะใส เอามาทำนะคะอันดับแรกเราก็เอาบัวหิมะที่เราแบ่งไว้ มา ใส่เอาน้ำ จะเอามาปั่นก็ได้นะคะ จะเอามาซุปก็ได้ แล้วแต่ความสะดวก อันนี้เราจะเอาแต่น้ำนะคะ มันจะออกดำนิดนึง เพราะไม่ได้ล้างน้ำเกลือ จะเอาแต่น้ำนะคะ ส่วนกากมันเราก็เอาไปขัดผิวได้นะคะ ขัดหน้าขัดผิวได้หมดเลย ถ้าจะให้ดีเอาไปปั่นนะคะ มันจะใช้ได้เยอะเลย อาจจะใช้ได้ทั้งหมดเลยถ้าปั่นให้ละเอียด แล้วก็มากรองเอาแต่น้ำ นะคะ นี่ค่ะน้ำที่กรองได้ มันจะออก ดำๆนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้แช่น้ำเกลือ ต้องการแบบบริสุทธิ์นะคะ บัวหิมะพอปอกเปลือกตั้งทิ้งไว้มันก็จะดำถ้าไม่แช่น้ำเกลือ นะคะ สูตรนี้เราจะใช้น้ำบัวหิมะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนชานะคะ ไม่แช่เย็นจัด แล้วก็ไข่ขาว วิธีแกะไข่ขาวนะคะ เจาะตรงนี้นิดนึง แล้วก็เทลงมาค่ะ เอาเฉพาะส่วนเท่าที่เราจะเอานะคะ ทำแบบนี้ไข่แดงก็ไม่ลงนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาประมาณ1ช้อน แค่นี้ค่ะ 1ช้อน ไข่ขาว1ช้อนโต๊ะนะคะ เห็นไหมคะ 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็นมเปรี้ยว เขาจะใช้มะนาวแต่สูตรนี้ ใช้ทำเอง ทำใช้เองก็ใช้นมเปรี้ยวแทนนะคะ เพราะว่ามันจะมีจุลินทรีย์มีอะไรหลายๆอย่างนมเปรี้ยวนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ มาคนให้เข้ากัน สูตรนี้เราจะใช้โยเกิร์ตแทนนมเปรี้ยวก็ได้นะ แทนมะนาวก็ได้ แต่จะไม่ใช้มะนาวเพราะกรดมันเยอะ มันจะทำให้แสบหน้าแล้วก็ หากใช้มะนาว มันจะทำให้แสบหน้าแล้วก็ เวลาใช้บ่อยๆ ออกแดดหน้ามันจะไหม้ มันจะขึ้นฝ้าไว เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยใช้ จะหลีกเลี่ยงน้ำมะนาวนะคะ จะใช้โยเกิร์ต หรือว่าน้ำนมเปรี้ยว แทนน้ำมะนาวนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยใช้มะนาว กรดมันเยอะ กรดมันแรง สูตรนี้เราจะมาร์กไว้ก่อนนอนนะคะ มาร์กแล้วนอนเลยก็ได้ หรือมาร์กไว้สัก 30 นาทีล้างก็ได้ แล้วแต่ แต่ส่วนมากจะมาร์กแล้วนอนค่ะ เพราะมาร์กไว้แป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วค่ะ แต่ถ้าคนนอนดิ้นไม่แนะนำนะคะ คนนอนดิ้นน่าจะเหี่ยว แทนที่น่าจะตึง จะใสจะเนียน มันจะไม่ตึงแล้วทีนี้ มันจะย่นแทน ถ้าให้ดี คนที่นอนดิ้นก็ มาร์กสัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็ ล้างออก ใช้ครีมบำรุงผิวปกติค่ะ เสร็จแล้วเรามากรองน้ำนะคะ กรอง ค่ะ สีสันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันจะออกขุ่นๆขาวๆ เห็นไหมคะ เก็บไว้ได้นานค่ะ ใช้จนกว่าจะหมด เราใส่ตู้เย็นไว้นะคะ หาก ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ